สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะทำความสะอาดตรงที่เรานั่งทำงานกันนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องไปป้องปายนะคะ มันเป็นสั้นนะคะ หายไป คือแบบว่า กะบ่ได้จัดนะคะพี่น้อง นี่เลยค่ะ สบู่ ความรู้ล้วนๆ ค่ะพี่น้องนะ ก็คือว่า ก็มีสัจจะกับหลวงพ่อไว้ แต่ก็เอาความรู้ในนี่แหม ไปช่วยคนค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดหลายอย่างนะแต่ละมื้อ ถ้าหากว่าเราอะอยากนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างนี้เนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะขายของออนไลน์ เราก็สร้างตัวตนก่อนก็ได้นะ ออกมาให้ความรู้ต่างๆ ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok ก็ได้ค่ะนะ หาความรู้มา อย่างพี่ก็เอาความรู้ในที่เราอ่านนี่แหละ แล้วเราก็ลองมา ลองทำกับตัวเอง ลองดูแลตัวเองสิจ้ะ มันก็ดีขึ้น ว่าหลายโพดก็รวมกันเลย อธิษฐานรวมกัน เว้าซื่อเพิ่นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย เพราะว่ามันหลายอย่าง เวลาขอพรเพิ่น เวลาขอพรก็ขอพรรวมไปเลยว่าเพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิดทุกพระองค์อะล่ะ คันเฮาเฮ็ดสำเร็จก็ค่อยไหว้รวมกันเลยจั่งซี้นะ จะได้บ่ต้องผิดสัจจะ จะได้สะอาด แล้วก็เอาห้องที่เรานี่แหละ เอาเวลาที่เหลืออะ หลังจากเลี้ยงลูกหรือว่าทำงานประจำอะ นี่ไงแป้ง มาทำคลิปค่ะพี่น้อง เฮ็ดซุมื้อซุมื้อ ก็สิมีคนติดตามเฮาไปที่นี่ อย่าเพิ่งคิดว่าสิขายของนะ เอาเงินสินะ ขายของก็ขายอยู่ในเฟซจ้ะนะ แต่หมายถึงช่องยูทูบเนี่ย เฮาให้ความรู้ซื่อๆ ไปก่อน สร้างตัวตน ช่วยเหลือคนก่อน แล้วถึงเวลามันสิได้ขายเองจ้ะ หลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ด แล้วก็ให้เฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ลองสำนึกรู้คุณกับเขาจ้ะ ให้ขอโทษเขา ให้เรารู้สึกภูมิใจกับของที่เรามีอยู่ในบ้านเราเด้อ ในห้องเราเด้อพี่น้อง แล้วดีดีนะ ก็ขอโทษนะ ที่เราไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลย ขอบคุณมากเลยนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่เธอช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ ขอบคุณที่ทำให้เราเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทำให้ลูกค้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ของฉัน ทำให้เขาผิวพรรณดี ทำให้เขามีสุขภาพจิตใจที่ดี ความคิดที่ดี แล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกันนะ แล้วแต่เราจะพูดอะไรที่มันดีๆ อ่ะ โดยที่เราไม่แฝงว่า ถ้าเราช่วยเหลือผู้คนแล้วจะทำให้เรามีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังปรินิพพานนะ จะทำให้เรามีเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะ ถ้าเราไม่ทำเราจะไม่ได้นะ แต่ให้เราคิดในใจว่า เวลาทำคอนเทนต์ใช่เป้าหมายของเราคือเงินค่ะนะทุกคนเนาะ เป้าหมายของเราในชีวิตเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยคือเงิน แต่ว่าการที่เราจะมาทำคอนเทนต์ต่างๆ ในช่อง YouTube เนี่ย เราเน้นการให้ เน้นการให้ตัวเอง รักตัวเองแล้วก็รักผู้อื่น เรามีความรู้อะไรเราอ่านมาได้อย่างเงี้ย ตัวอย่างเช่น เราอ่านหนังสือจบแล้วได้อะไรเราก็มาแบ่งปัน อยากเสียดายไว้แค่เขียน ซื้อมาว่าจะใส่ก็ไม่ได้ใส่เนี่ย เก็บไว้ การที่เรามีแล้วอ่ะ มีของอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นที่จะซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนน่ะนะ ซื้ออะไรที่มันดูแลสุขภาพตัวเองและครอบครัวดีกว่า อย่างเราอย่างเช่น เราก็อยากจะดูแลสุขภาพย่านะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีกับเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันนี้เราให้รถเป็นของขวัญคนนั้นคนนี้ ให้บ้านให้อะไรอย่างเงี้ย สู้เราให้สุขภาพของคนอื่นดีกว่า วันเนี้ย ให้เงินก็ยังเขาใช้แป๊บเดียวก็หมด แต่ว่าถ้าเราเนี้ยเราแจกสุขภาพเขายังดีกว่า <laughs> เออ เราแจกอะไรที่ทำให้เขาสุขภาพดียังดีกว่าค่ะนะ การที่เราให้ความรู้อ่ะมันเป็นปัญญามากที่จะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะ มีชีวิตดีได้แล้วก็สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง แล้วก็หาเงินเองได้ นะ เงินมีเงินหามาได้ ถ้าเราแบ่งนะ ดูแลสุขภาพ การที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ว่า จะทำให้ตัวเองฟุ่มเฟือยอะไร ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยกับตัวเองมากไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าให้เราใส่ใจสุขภาพตัวเองบ้าง ส่วนไหนที่เรามีปัญหา เรามีไขมันส่วนเกินไหม เรา เดินขาเบียดไหม อะไรอย่างเงี้ย อึดอัดแน่นท้องไหม ขับถ่ายท้องผูกไหมอะไรเงี้ย หรือผิวพรรณเรา มีปัญหาไหม เราก็ต้องเช็คตัวเองค่ะ นะถ้าเรามีแล้วก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ จะได้สุขภาพดีผิวพรรณดี อยู่นานๆ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนานๆ ไม่ต้องอัดคลิปอะไร ตั้งใจมากมาย ขอบคุณอีกทีก็ได้ แต่นี่ก็ดีอยู่ด้วยแต่ว่า ขอบคุณกระดาษที่ส่งของนะ ขอบคุณขนส่งนะรักนะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแหละที่เขาช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้เรา แทนที่แบบ เราจะ ไม่พอใจอะไรเงี้ย เห็นอะไรก็ไม่พอใจ แล้วก็ตีค่าความสุขด้วยการขอบคุณ ขอบคุณกระดาษทุกแผ่นนะรักนะที่ทำให้เรามา ไว้จดเวลาเรียนกับครูบาอาจารย์จะได้มีความจำดี ความจำจะได้ดีขึ้น สมองคนเราเนี่ย มันลืมได้ด้วยพี่น้อง เราต้องทำให้เรามีความจำที่ดีให้ได้อะ นี่อะไร นี่เราก็ห่วงแต่ทำนู่นทำนี่ งานบ้านทำทีนึงนี่โห ขี้ฝุ่นเป็นกระดังเลย เป็นโกดังเลย เรื่องความสะอาดก็สำคัญนะคะ ความเฮงจะได้เข้าบ้าน ถ้าบ้านเราสะอาด อุปกรณ์เครื่องใช้ แล้วก็ทำความสะอาดเขา ขอบคุณมากที่ทำให้เรามีกระจกสวยๆสองหน้า แตกซะ เนี่ย ถ้าขอบคุณเนี่ย มีสมุดแบบนี้ขอโทษนะที่เราไม่ได้เห็นค่าเธอเลย ขอบคุณมากนะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเขียนอะไรลงไปในกระดาษ ขอให้การเขียนลงไปในครั้งนี้เป็นจริงทุกอย่าง สมปรารถนาทุกอย่างนะ กระดาษนี้พี่จะเก็บไว้ เอาไว้เรียน เวลาเรียนกับครู จดอันนั้นอันนี้เสียดาย กระดาษที่นั่นเป็นต้นไม้ เขาอุตส่าห์มาอยู่กับเรา เบิ่งเลยพี่น้อง ตอนเป็นสาวผอมบ่เจ้าวะ <laughs> ข้อยก็อยากกลับมาผอมแบบนี้แล้วนะคะ <laughs> ไม่ไปใส่ลูก เขียนไว้ว่าเฮ็ดหยัง เขียนไว้แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันได้ครบสเต็ป เขียนคอนเทนต์ไว้ว่าสิเฮ็ดนี่ หมายถึงที่เราเคยเฮ็ดมาขายของออนไลน์มา เราเฮ็ดตามนี้เนาะพี่น้อง แล้วมันเฮ็ดให้เราขายดี เราขายปังเนาะ แล้วมื้อนี้ก็สิเรียงเฮ็ดอยู่ คอนเทนต์ เวลาทำคอนเทนต์เนี่ย เอาจากชีวิตเรานี่แหละ เอาจากชีวิตเรา ที่เราเคยทำมาได้ กับเริ่มใหม่ปัจจุบัน เริ่มใหม่ ของมันหลาย แถวๆ นี้ เอาไว้เตรียมกล่องไว้แพ็คของ เราก็ลองให้เวลากับตัวเองค่ะทุกคนค่ะ ให้เวลากับการดูแลตัวเอง ดูแลห้องทำความสะอาดแล้วก็ ลองอธิษฐานจิตนะขอบคุณไปทุกอย่าง แล้วก็ตั้ง สติให้แน่วแน่ แล้วก็ คิดหาทาง ทำว่าจะทำอย่างไรให้สินค้าที่ตัวเองสต็อกนั้นขายดีขายหมดนะคะ <coughs> อย่างเช่นเราขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราขอบคุณเขาขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะเพื่อนนะ ที่มาช่วยสนับสนุนสินค้าของฉัน ขอบคุณมากเลยนะ ลูก ที่ลูกอ่ะจะทำให้แม่ ช่วยเหลือผู้คนได้สำเร็จ ขอบคุณนะที่ทำให้เขามีความสุขกับการดูแลผิว ขอบคุณมากเลยที่ไปทำให้สิวเขายุบฝ้ากระจุดด่างดำ ของเขาทุกคนหาย หรือแม้กระทั่ง ขอบคุณสินค้าของเราขายอะไรเนาะก็ให้รู้สึกว่าผิวสบู่ของเราผลิตภัณฑ์ของเรากำลังออกไปทำให้เขาสุขภาพดีลำไส้สะอาดพุงยุบน้ำหนักลด หรือ จะทำให้พวกเขาอ่ะ มีสุขภาพที่ดีอ่ะสำหรับที่ขายของออนไลน์มาเราคิดถึง ลูกค้าเป็นที่หนึ่งเลยนะคะแล้วพอเขากินดีใช้ดีเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้อเองนะถ้าผลิตภัณฑ์มันมีคุณภาพอย่างนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะ พี่นิดขายของออนไลน์มาเนาะเราก็ไม่เคยขายของออนไลน์เราเห็นแม่ทีมขายดีจังเลยเขาทำยังไงเนาะ เราก็เริ่มต้นใหม่ๆอย่างนี้แหละ เราก็ไปเห็นเขาขายดีค่ะนะ เอาไปเอามาเราก็ไปขายกับเขา <laughs> แล้วเราเห็นเขาส่งเยอะใช่ไหมส่งของเยอะ เราก็เลยบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำแบบเขานั่นแหละ เราก็เลยนะคะ ให้เราขอบคุณค่ะขอบคุณกล่องนะ ถึงแม้กล่องนั้นน่ะจะเป็นกล่องเปล่าหรือเป็นกล่องที่เตรียมไว้แพ็คของสมมติเราซื้อกล่องมาเพื่อจะเตรียมไว้แพ็คของใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็ให้เราค่ะนะขอบคุณนะกล่องนะฉันรักเธอนะขอบคุณนะ ฉันจะทำให้เธอออกไปให้หมดนะ ออกไปช่วยเหลือผู้คนนะ ให้เรามีคำสั่งจิตกับเขาว่าให้ขายดิบขายดีค้าขายร่ำรวยนะ ออกไปช่วยเหลือผู้คน กล่องเนี้ยทั้งหมดเนี้ยจะอัดแน่นไปด้วยสินค้าให้ตัวแทนทั่วประเทศหรือให้ลูกค้ากันนะ ต่อไปนี้ยอดขายเราจะแบบขายดีมาก ขายถล่มทลาย ต่อไปนี้ลูกค้า ทั่วประเทศทั่วโลกจะวิ่งไล่ล่าสินค้าของเรานะ เราจะทำให้พวกเขาอ่ะ มีผิวพรรณที่ดี แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองอย่างตัวพี่นะ คนเราทัศนคติของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถึงแม้เราไปเรียนกับครูบาอาจารย์แต่ความคิดเราก็แตกต่างกันเนาะ เราก็ ไม่ได้โฟกัสที่ความโลภ ว่าเราจะอยากได้เงินลูกค้านะขายแล้วอยากได้เงินนะอะไรเงี้ยไม่ เรา ขายเพื่อ ให้พวกเขาอ่ะได้มีชีวิตดีแล้วก็มีความสุข แล้วทำให้ผิวพรรณของเขาดีขึ้นหรือสุขภาพดีไม่ว่าเราจะขายอะไรอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราขายผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย จะออกไปดูแลสุขภาพของคนนั้นน่ะให้ดีเหมือนที่เราเป็นหนึ่งแหละเขาจะขับถ่ายเนี่ยง่ายขึ้นจากที่เขาท้องผูกอย่างเงี้ยหรือเขาอึดอัดแน่นท้องขาเบียด ขับถ่ายยากอย่างเงี้ยเขาจะสุขภาพดีเหมือนกับเราขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมให้เรารู้สึกว่าเขากำลังไปช่วยเหลือ เสริมความมั่นใจให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะ อ่ะนะแล้วจะทำให้เราแบบ ขายอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมาเครียดว่า โอ้ยเมื่อไหร่นะลูกค้าจะมาซื้อเราแต่ถ้าเราเต็มใจที่จะให้แบบเนี้ยในทุกวันนะคะ เราจะมีความสุขกับการขายแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละลูกค้าจะมาซื้อเราตอนไหนก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่ที่เขาพอใจ กับสินค้าของเรานั่นแหละเขาจะทักมาหาเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด รักษาอารมณ์ตัวเองให้มีความสุข อย่าเป็นเหมือนพี่นิดในอดีตนะ ที่แบบบางทีมีเรื่องอะไรก็โกรธก็โมโหก็ไม่สบายใจตอนนี้ไม่เอาแล้วบอกตัวเองว่าไม่เอาแล้วนะ ฉันต้องการอารมณ์ดีฉันต้องการยิ้มเก่งฉันต้องการสตรอง ฉันอยากมีรายได้มีเงิน เลี้ยงดูครอบครัว ฉันจะปี๊ดไม่ได้แล้วนะฉันจะอารมณ์เสียไม่ได้นะ แม่รอเราอยู่น้ารอเราอยู่เราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือครอบครัวเรารออยู่ ถ้าหากว่าเราทำได้คนเดียวครอบครัวเราก็จะสบาย ให้เราคุยกับตัวเองค่ะ การให้กำลังใจตัวเองการนั่งสมาธิ จะทำให้เรา สบายใจ กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วเราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นเราก็จะมี หาวิธีทางทำยังไงก็ได้ให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเราเข้าใจตัวเองค่ะทุกคนนี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะ ยาวแล้วพี่ก็กล่าวว่าจะทำความสะอาดให้เสร็จ อาจจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวเข้ามาเจอกันใหม่นะคะแต่เราจ้าบ๊ายบาย